สวัสดีครับพบกับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัยครับ ก็มีแต่เรื่องพรรคประชาชนนะครับแต่ละวันแต่ละวันก็ไม่รู้คุณเศรษฐาทวีสินหายไปไหนคุณทักษิณชินวัตรหายไปไหนข่าวไม่ค่อยมีเลยหรือว่ามันมีก็ไม่ค่อยได้ไปดูเพราะว่าเดี๋ยวนี้ครับเวลาเราดูข่าวในโซเชียลนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube เป็น TikTok เป็นเพจ Facebook ก็เหมือนกับจะมี AI นะเขาเรียกอะไรว่า AI หรือ IO อ่ะAI ก็จะมี AI นะ จัดการให้เราคือพอเราดูอันไหน ปุ๊บมันก็จะมา ครับ มันก็เลยมีแต่พรรคประชาชนพรรคประชาชนพรรคประชาชน แล้วก็บอกว่ามีกันสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งก็เชียร์ กันชิบหายไว้ปวงเลย โอ้โหสมัครเป็นสมาชิก บริจาคเงิน ไอการสมัครเป็นสมาชิกนะครับผมว่ามีพรรคเดียว ในประเทศไทยมั้งหรือมีหลายพรรคก็ไม่รู้ว่าแต่ที่รู้มาก็มีพรรคเดียวในประเทศไทยเนี่ย ว่า คนที่สมัครเป็นสมาชิกพรรคนะ แม่งจ่ายตังค์ว่ะ พรรคอื่นบางทีก็ไม่ต้องจ่ายนะบางทีพรรคออกให้พรรคนู่นนี่นั่นให้ก็มีนะเว้ยทีนี้แม่งต้องจ่ายตังค์เอง อ๋อบางคนก็เป็นตลอดชีพ จ่ายตังค์ยังไม่พอยังบริจาคอีก การที่ใครก็ตามที่บริจาคเงินให้คนที่ไม่รู้จัก โดยเฉพาะพรรคการเมืองเนี่ยไม่ว่าจะ10 บาท50 บาท100 บาท 1,000 บาท เป็นเรื่องนี้ไม่ปกตินะครับเขาต้องมีความศรัทธาเขาต้องมีรักกันจริงๆก็ถึงสามารถจะทำอย่างนั้นได้ และพรรคประชาชนเนี่ยนะครับทำได้ทำให้พรรคอื่นๆนะครับอิจฉาตาร้อนอิจฉาริษยาไอ้เหี้ยกูตั้งพรรคมาตั้งนานแม่งไม่มีใครบริจาคเงินให้กูเลย ไปขอให้มาเป็นสมาชิกพรรคแม่งก็ไม่เป็น แม่งก็บอกติดนู่นติดนี่ติดนั่นไม่รู้ติดส้นตีนส้นมืออะไรเลยก็ไม่เป็นให้สักทีโอ้โหต้องไปอ้อนง้อเหมือนกับจีบผู้หญิงเหมือนกับจีบผู้ชายเลยทีเดียวแต่พรรคประชาชน แม่งไม่ได้ทำอะไรเลย คนแม่งสมัครปึ๊บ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 เขาต้องการ100,000นี่ไม่รู้ได้ถึงแสนหรือเปล่า แล้วก็เงินเขาต้องการ เท่าไหร่วะ10 ล้านหรืออะไรวะ ก็ไม่รู้ว่า ได้เกินหรือยังแต่ไม่รู้ว่านี้ไม่ได้สนใจตัวเลขแต่รู้ว่ามันเยอะ มากๆเลย ทีเดียวครับ แล้วไงต่อ ปรากฏว่าหลายคนบอกว่าไอ้พวกนักวิจารณ์ทั้งหลายพิธีกรพิธีเกินวิทยากรวิทยาเกินไอ้พวกอินฟูทั้งหลาย ก็บอกว่าการที่พรรคก้าวไกลนั้นดำเนินนโยบาย112ที่จะต้องแก้ไขปรับเปลี่ยน112นั้นเป็นนโยบายที่ ผิด เป็น นโยบายที่เป็นจุดอ่อนของพรรค ทำให้พรรคไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ทำให้คุณพิธาไม่สามารถที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ แต่ผมเห็นต่างนะครับ ไม่ได้เห็นต่างว่าจุดอ่อนจุดแข็งนะผมไม่รู้หรอกครับว่าจะจุดอ่อนจุดแข็งหาเหวอะไรแต่ผมเห็นว่าแม้ในครั้งที่จะจัดตั้งรัฐบาลในครั้งที่คุณพิธาจะเป็นนายกรัฐมนตรีถ้าเกิดประกาศว่าจะไม่แก้ไขมาตรา 112 ผมก็เชื่อว่าคุณพิธาก็ไม่เป็นนายกหรอกครับสวก็ไม่ยกมือให้หรอกครับนั่นเป็นเพียงข้ออ้าง อ้างจริงๆ ไม่หรอกสวไม่ยกให้อยู่แล้ว นะ โอเคแล้วกลับมาตอนนี้ ที่หลายคนบอกว่าเป็นจุดอ่อนแต่หัวหน้าพรรคคนใหม่ครับ คุณณัฐพงศ์ บอกว่าไม่ใช่จุดอ่อนครับมันเป็นจุดแข็ง แล้วก็ยังจะรักษาเพดานเดิม ไม่ลดเพดาน แต่ก็ไม่ได้ ไปพูดถึง112นะ ไม่ได้พูดถึงไม่ได้เอ่ยถึง112แต่บอกว่าจะไม่ลดเพดานเดิม ก็คิดกันไปเองว่าเป็นยังไง เพราะว่าไงครับพรรคประชาชนไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาจริงๆฉลาดฉลาดเป็นกฎฉลาดกว่าที่เราคิดคือฉลาดกว่าพวกเราฉลาดกว่าพรรคการเมืองอื่นๆที่ไปด่าเขา คิดดูสิ เมื่อโดนยุบพรรคการเลือกตั้งซ่อม คนที่จะลงสมัคร ที่จะ ให้เลือกสสได้ต้องเป็นสมาชิกพรรคไม่ต่ำกว่า90วัน แล้ว พรรคก้าวไกลโดนยุบไปแล้วอ่ะ แล้วไปสมัครพรรคใหม่ก็คือพรรคประชาชนเนี่ย แล้วเมื่อไหร่มันจะถึง90วันวะแต่การเลือกตั้งซ่อมกำหนดภายใน45วัน เอาแล้วมันก็จะ ไปลงสมัครได้ไงวะ เอาในเมื่อมันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ถึงอยู่แล้วอ่ะมันก็หมดสิทธิ์สมัคร แล้วพรรคประชาชนจะได้ได้ยังไงอย่างสสเขต1พิษณุโลกที่จะมีการตั้งเลือกตั้งสอบ แล้วพรรคประชาชนก็จะมีสิทธิ์ลงสมัครได้ไงวะ ปรากฏว่าเขาให้คนของเขาอะ ชื่อโฟกเนี่ยเป็นลูกชายเพื่อนผมเนี่ยสจเฟียดเนี่ย ไปสมัครพรรคถิ่นกาขาว ตั้งนานแล้ว ก็คือแม่งเลย90วันไปแล้วล่ะ คิดดูดิ ไอ้เหี้ยเขาฉลาดกว่าเราเยอะไหม แล้วพรรคถิ่นกาขาวเพิ่งออกมา ก่อนที่จะการยุบพรรควันสองวันเท่านั้นเองแต่เขารู้ล่วงหน้าแล้วเขาก็เตรียมการล่วงหน้าไว้แล้ว เป็น3 เดือนนู้นแน่ แล้ว ผู้บริหารพรรคแบบนี้คือคนโง่เหรอวะ ไอ้ที่มึงมาด่าคนนู้นคนนี้คนนั้นที่หมอวรงค์มาบอกว่าแม่งพรรคสิ้นสภาพพรรคไม่มีอะไรนะ ไม่มีสาขาพรรคครบตามจำนวนหาเหวอะไรส้นตีนส้นมืออะไรของไอ้หมอวรงค์มันล่ะ ปรากฏว่ากกต.บอกว่าเขามีครบ เขาออกมาประกาศแล้วคือมึงไม่ต้องไปทำหนังสือไปส่งไปเรื่องให้เขาตรวจสอบหรอก เขาออกมาแล้วว่าเขาตรวจสอบแล้วมันมีอยู่ครบแต่พอดีไอ้พรรค ถิ่นกาขาวชาววิไลเนี่ยมันยังไม่อัปเดตข้อมูล เข้าใจไหมวรงค์เดชวิกรมก็ห้าหน้าแหกแผลไม่รับเย็บคือถ้าหมอวรงค์แม่งเป็นนักมวยนะก็คือแม่งแผลแม่งเต็มหน้าเลยหน้าแหกเต็มหน้าเลยคือโดนโศกโดนหาเหวอะไรเต็มเลยไม่รู้จะเย็บตรงไหนเลยหมอวรงค์เดชกิจวิกรม <laughs> แม่งขำขออนุญาตขำแม่ง5 วิ <laughs> อ่ะแล้วไงต่อ หมอวรงค์นี่แม่งคิดถึง เขาทีไรถึงมันทีไรผมแม่งขำทุกทีเอาไงต่อวะ พูดถึงไหนละ ก็ <laughs> พูดถึงว่า เขาชาญฉลาด ส่วนไอ้พรรคที่ไปด่าเขาอะแม่งสสคนหนึ่งยังไม่ได้เลย จริงนะไม่ได้ ไอ้พรรคเพื่อไทยก็ไม่ไปด่าพรรคประชาชนนะ พรรคภูมิใจไทยก็ไม่ด่าพรรคประชาชนนะ พลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติ อะไรพวกนี้เขาไม่เคยด่าพรรคพลังพรรคประชาชนเลยนะเขาอยู่นิ่งๆเขาอยู่เฉยๆนะว่าไอ้พรรคที่ไม่มีสสสักคนหนึ่งอะชอบไปด่าเขา คือ ไอ้ห่ามึงเอาเวลาที่ไปด่าไอ้พรรคประชาชนเอาเวลาที่ไปจับผิดไอ้พรรคประชาชนเนี่ยมาพัฒนาพรรคตัวเองดีกว่าไหมทำยังไงให้คนเลือกเราดีกว่าไหม เอาอย่างนั้นดีกว่าคือตัวเองเอาให้รอดก่อนถ้าเกิดว่าพรรคของตัวเองมีคนเลือกแม่ง200เสียงโอ้โหคราวนี้เราบอกเฮ้ยพรรคประชาชนมึงทำอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย เฮ้ยพรรคเพื่อไทยมึงทำอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย เฮ้ยมึงต้องเชื่อกูพรรคพลังประชารัฐพรรคไทยสร้างไทยพรรคอะไรไม่ได้เชื่อกูที่กูได้200เสียงพวกมึงได้กันเท่าไหร่เอง แม่ง100เสียงมั่ง80บ้างเท่านั้นเอง มึงต้องเชื่อกูไอ้นี่คนที่ไปบอกพรรค ประชาชนซึ่งเขาเคยมีสส150กว่าคนแล้วตอนนี้เหลือ143คน ไอ้คนที่ไปสอนเขาไปจับผิดเขาแม่งไม่ได้สสสักคนเดียว <laughs> ขอคำอีก5 วิ อ้าว เพราะฉะนั้นไอ้ หัวหน้าพรรคเขาประกาศมาแล้วว่าไอ้ ไม่ลดเพดาน ไม่ลดเพดานจะคงเดิมแล้วก็จะลุยเต็มที่ผมก็ไม่รู้เขาเล่นข้อเขาซ่อนเงื่อนยังไงเพราะการกรรมการบริหารพรรคเขามีแค่5คน และก็หลายคนที่โดน44คนที่ยื่นหนังสือไม่รู้44จะโดนตัดสิทธิ์ไม่ตัดสิทธิ์เขาวางแผนไปแล้วคุณเห็นไหมว่าคุณสิริกัญญาแม่งไม่ได้เป็นกรรมการบริหารพรรคคุณไอติมคุณโรมรังสิมันคุณพวกนี้ไม่ได้เป็นกรรมการบริหารพรรคด้วย โอ้ เขาต้องการนะแต่ไม่รู้อยู่ใน44หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะฉะนั้น อย่าไปห่วงเขาเลย อย่าไปห่วงเขาเลย ห่วงตัวของพวกเราเองดีกว่าโดยเฉพาะคนที่ทำงานการเมือง นะปล่อยเขาไปเถอะ โอเค นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผม นะครับผม นิดหนึ่งครับก็ที่ผมบอกว่ากิ้งกังเขาเข้ามาโทรหาผมถ้าผม ไม่รับสายจะโทรกลับ บางทีก็ยังไม่โทรกลับเลยโดนต่อว่าแล้วว่าอ่านแล้วก็ไม่ตอบ คือการที่อ่านแล้วไม่ตอบนะผมจะบอกว่านั่นคือการตอบแล้วตอบว่า กูไม่อ่านเพราะสิ่งที่มึง สื่อสารมาเมสเสจมาคือมัน ไม่ได้มีสาระอะไร กินอะไรยังอยู่ที่ไหน ทำอะไรอยู่อะไรมันไม่มีเวลาจริงๆที่จะไปตอบเรื่องราวเหล่านี้นะครับ อันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆครับคือเราเป็นงานเป็นการโดนร้องเรียนโดนใครรังแกโดนไม่ได้รับความยุติธรรมยังไงอะไรเงี้ยอันนี้ดีกว่า ไอ้ที่มาถามผมแดกข้าวหรือยังมัน ไม่ต้องถามหรอกครับผมก็ต้องแดกทุกวันอยู่แล้วไงไม่แดกข้าวก็ตายหรอ แล้วมีอีกอ่านแล้วก็ไม่ตอบอ้าวไอ้เหี้ย กูไม่ตอบแล้วมันมายุ่งเหี้ยอะไรเดี๋ยวกูก็ตอบเองมั้งบางทีกูไม่อยากตอบกูไม่ตอบคือการที่ไม่ตอบก็คือกูตอบมึงแล้วว่ากูไม่อยากคุยกับมึง คือเอาให้แม่งเป็นสาระดีกว่านะ โอเคบ่นให้ฟังก็เท่านั้นเองนะครับผม กลับมาก็มา ผมแนะนำ รูปครับรูปพ่อปู่ศรีสุทโธ เทพเจ้าแห่งโชคลาภซึ่งผมทำมา99รูปเข้าพิธีใหญ่ ใหญ่จริงๆครับวิธีไหว้ครูปู่ใหญ่จัดเต็มปลุกเสกแบบเข้มแข็งขลังมากๆเลย นะให้บูชา290 บาทเงินเข้ากองทุนอิสระพลดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัดกองทุนนี้ครับตั้งมาร่วม10 ปีดูแลคนมาร่วมพันคนดูแลหมามาร่วมพันตัวแล้วนะครับกิ้งก้างกันเข้ามา Facebook อาจารย์กฤษชีวิตกลับด้านเบอร์ใดๆกับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันโทรมา ก็จะโทร รับเกือบทุกสายเอางี้ดีกว่าเกือบทุกสาย แล้วก็ถ้าไม่รับก็จะโทรกลับเกือบทุกสายเอางี้ครับ มีคอมเมนต์ไว้บ้างนะครับผม โอเคเอาไว้เรื่องมีสาระเอาเรื่องแม่งจะเป็นจะตายหงตายหาอะไรก็มาคุยกันดีกว่า นะครับผม แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วก็ดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยครับในนั้นมีสินค้าซึ่งมีคุณภาพเป็นสินค้างานบ้านๆคนบ้านๆทำนะครับไม่ว่าจะเป็นกระถางแคนตัสโอ้โหวันนี้เป็นศิลปะงานศิลปะเป็นงาน handmade เป็นงาน freehand เลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นกล้วยตากใบกระทุ่ม น้ำพริก กากหมูสมุนไพรน้ำหอมสายมูเตลูแล้วก็พระนางพญาสยามครับผม วันนี้ขอบคุณครับขอบคุณขอให้ท่านมีความสุขและขอให้พระคุ้มครอง พี่น้อง ประชาชน ทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมาย จะรวยจะจนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหามีมากมาย ชีวิตที่มีกันหลากหลายชีวิตที่แสนจะสบายกับชีวิตที่กำลังจะอดตายก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อปิดชีวิตกลับกัน